สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 11 ธันวาคม 67 ครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 45 ครับ เกือบจะ 5 ทุ่มแล้วครับ body คอ Gecko นะครับ พวกอะไหล่ไม่เกี่ยวนะ พวกอะไหล่ที่ท่านเห็นเนี่ยไม่ใช่ของแท้ของเขานะครับ คือผมได้ body กับคอแท้ของ Gecko มานะครับ เป็นรุ่นโบออนนะครับ สวยมากครับ สวยจริงๆ พวกอะไรพวกนี้ผมไม่ได้หาอะไรแท้ที่เป็น Made in Japan หรอกนะครับ ผมหาอะไรที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยใส่เข้าไป ผมจะขายแค่ body กับคอนะครับ ต้องไปโมต่อเอานะครับ แต่มันคุ้มอ่ะ จริงๆผมอยากจะโมเก็บไว้เล่นเองนะครับ แต่ว่าผมมี Gecko Custom แล้วนะครับ body เนี่ยเขาทำ relic ที่ร้านไหนมาไม่ทราบนะครับ ตรงนี้มันเป็นช่องของรู selector เขาอุดไว้นะครับ ท่านต้องไปเจาะให้เป็นรู selector เองนะครับ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับ พวกกรอบปิกอัพนี่ก็ไม่ตรงรูหรอกนะครับรูมันก็เป็นตรงนี้มันเจาะเป็นเหมือน hollow เลยนะ แต่นี่เป็น standard นะรุ่น standard เสียงไม้แบบ แห้งแล้วโป่งมากเลยท่านลองดู พวกนี้เป็นหย่องจีนธรรมดานะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วก็คว้านรูให้มันใส่ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องใช้หย่อง Japan ถึงจะรูพอดีกับเสานะครับ ระยะเสามันเนี่ยพวกหย่องจีนใส่ไปมันจะแคบนะครับ ผมก็เอาง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นตัว bridge ของ Gibson นะครับ ผมใส่ไว้นะครับ ผมขายแค่ body กับคอนะครับ body กับคอเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายไม้นะครับ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับ สวยมาก ด้านหน้าเขาลอกสีทั้งหมดนะครับ ลอกสีทั้งหมด ไม้เก่าสวยมาก ตรงนี้เป็น hollow นะครับ ตรงนี้เป็นช่องระหว่างนี้เป็น hollow เป็นไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้ แล้วก็ ให้ดู binding ก่อน binding เหลืองออดแล้วครับ สวยมาก นะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่มีรอยแตกหัก ที่ท่านเห็นทั้งหมดนี่เป็นรอยเสี้ยนไม้นะครับ เอาละครับ ตรงด้านนี้เขาทำ scallop ไม่ใช่ scallop อะเขามาทำเหมือน slope อะ เหมือน ให้มันพักแขนหรือไงตรงเนี้ย ปกติ body Les Paul มันจะไม่ contour body แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ทำแบบว่า contour แต่ก็ทำสวยนะครับทำสวยนะ เป็นลายก้นหอยเลยสวยมากนะครับเนี่ยทำ contour ตรงนี้เพื่อให้วางแขนนะครับ เหมือนกับเราวางแขนเหมือนกับกีตาร์ทรง Fender นะครับ นี่เป็นรอยการต่อไม้นะครับ ต่อไม้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาหูฟังหลุด ผมใช้หูฟังเป็นไม้นะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะลอกแบบเป็นสีเดิมก็เป็นสีเนี่ยสีมังคุดเนี่ยครับ แล้วก็ลอกเป็นลายไม้ด้วยนะครับ ไม้สวยมากนะครับ พวก pot ชุด volume มันก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับนะ ซอกคอ body ก็มีรอย crack แค่นิดเดียวตามธรรมชาติของกีตาร์ปีเก่านะครับ ซอกคอ body ก็ด้านนี้ก็ เรียบร้อยดีมีรอย crack ตรงนี้นิดเดียว ตามปกติกีตาร์ปีเก่าครับ binding ยังสภาพดีนะครับ binding ยังอยู่ครบนะ เท่าที่ดูนะครับ binding ยังอยู่ครบนะครับ อ่ะ ดูลายไม้ด้านหลังกันครับ อันนี้ไม่ใช่ฝาปิดของเขานะครับฝาปิดเขาไม่มีนะฝาปิดไม่พอดีนะครับ ฝาปิดใหญ่กว่ารูนะครับ เอามาปิดแค่ ไม่ให้ ของในวงจรหลุดออกเฉยๆ ลายไม้สวยนะครับตรงนี้เป็นก้นหอยเลย นี่ครับให้ดูโดยรวมตรงนี้เป็นเส้นๆสวยมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่ากีตาร์สมัยก่อนเขาแบบเขาใช้ไม้กันแบบ เหลือเฟือจริงๆนะ ใช้ไม้ดีๆใช้ไม้ที่แบบลายไม้จัดๆเกินจัดๆอย่างนี้จนหมดเลยครับ ทุกวันนี้กีตาร์มันไม่ใช่ไม้แบบนี้แล้วอ่ะ เพจนี้ก็ไม่ใช่เพจเดิมนะครับ เป็นเพจอเล็กซึ่งมันพอดีกับคอเลยนะครับกับเหล็กยึดคอนะครับซึ่งใส่ได้พอดีเลยแต่ไม่ใช่เพจเดิมนะครับเพจเดิมน่าจะมีปั๊มตัวเลขหรือ Made in Japan อะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะครับ body ครบแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูคอ คอสวยมากครับ fingerboard สวยมาก นี่ครับสีน้ำตาลเข้มจนแบบถ้ามองเผินๆนึกว่า ebony แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ebony นะ แต่โอ้โห สวยมากแล้ว abalone มัน เหลืองออดแล้วนะครับ ภาพที่ท่านเห็นในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่มีการปรับแต่งภาพเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับจะไม่ปรับแต่งเพิ่มใดๆ ใช้กล้อง iPhone รุ่นเก่า8 Plus ถ่ายแล้วก็ จะลงแบบนั้นเลยไม่มีการแต่งรูปเพิ่มนะครับ inlay สวยมาก fret เท่าที่ดูเนี่ยมันก็เตี้ยอย่างนี้ครับ fret รุ่นเก่าๆนะครับ สึกอยู่แล้วครับตามกาลเวลาแต่มันไม่ได้สึกจนเป็นรอยใหญ่ๆนะครับฝืนยังทน setup ดีๆเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่ากีตาร์เก่าก็จะเล่นยากหน่อยจะให้ fret มันดันสายแบบแข็งๆสูงๆมันก็ทำไม่ได้ก็ต้องไป refret เอานะครับ แต่ refret แล้วเสียงก็เปลี่ยนนะ มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ nut มันนะครับก็ทำเหมือนกับ relic ตรงข้างบนนี้นะครับแต่ร่องตรงนี้ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ ฝาปิดเหล็กขันคอนี้ไม่ใช่ของมันนะครับแต่เหล็กขันคอใช้งานได้นะครับใช้เบอร์ใหญ่สุดเลยใช้ประแจเบอร์ใหญ่สุดประแจ L นะครับ ผมขันเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงหัวนี่ก็มีรอยขัดสีมาจะเป็นรอยกระดาษทรายไหมฮะ ผมบอกละเอียดเลยนะแต่โลโก้นี้เป็นโลโก้ abalone ของเดิมครับเขาเหลือเว้นไว้ไม่ทำ Gecko เป็น abalone นะครับ หัวแบบ copy Gibson เลยนะครับหัวเป็นหัวโตนะครับหัวแบะ แล้วก็ มีรูปปากตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มีรอยขัดกระดาษทรายนะครับ ผมใช้ lemon oil ทาให้มันลายไม้จัดๆสวยดี ตรงคอก็นี่ครับ ทำ relic นะครับ สีเดิมเป็นสีมังคุดแบบนี้ครับ แห้งสนิท แล้วต่อไม้3ชิ้นแบบ Gibson ครับ ติดลาย flame มาหน่อยด้วยนะครับเนี่ย ทา oil ดีๆขึ้นลาย flame แล้วเคลือบได้นะครับเนี่ยขึ้นมันมีลาย flame อยู่นะครับ เป็นต่อคอ3ชิ้นนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็สีตรงนี้ยังอยู่ ตรงนี้ชอบต่อแบบนี้ครับกีตาร์ญี่ปุ่นนะครับ บางตัวก็ต่อตรงนี้นะครับ Gecko ตัว custom นั้นต่อตรงนี้ นะครับ ต่อไม้หัวตรงนี้ อันนี้ต่อด้านข้างนะครับ แล้วครับ ไม่มีรอยหักอะไรนะครับ สบาย ยิ่ง relic มาอย่างนี้ยิ่งเห็นชัดเลย ก็เป็นรอยขีดข่วนเฉยๆนะผมว่า ตรงเนี้ย นี่เป็นรอยขีดข่วนนะครับ เนี่ยเป็นรอยขีดข่วนนะ เพราะว่ามันไม่มีรอยซ่อมรอยอะไรเลยนะครับ เป็นรอยขีดข่วนรอย crack อะไรของไม้อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ น่าไปโมเล่นนะครับ สวยมากนะเนี่ย ถือเท่นะครับ ผมจะลองเข้าวางกับประตูตรงนี้ให้ดู เดี๋ยวนะไม่ใช่มันไม่ใช่หล่นลงมาล่ะลูกเอ้ย เข้ากับสีประตูจังเลยอ่ะ หรือจะเอาไปแต่งบ้านดีเนาะเนี่ย วางเข้ากับประตูสวยจัง เนี่ยดูไกลๆเนี่ย fingerboard มันดำนี่ก็จะเป็น ebony เลยนะ rosewood ที่มันเก่าจัดๆนี่เวลาดูแบบไกลๆเนี่ยบนเวทีเนี่ยเหมือน ebony เลยนะครับ เป็น rosewood ปีเก่าจัดนะครับเห็นเนี่ยตรงนี้เห็นรอยขัดกระดาษทรายชัดเลย แล้วเขาเว้นตรงโลโก้ไว้นะครับ สวยงาม เอาละครับ รายละเอียดตามนี้ครับ ถ้าไม่มีใคร เป็นเนื้อคู่เขาเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้โมเองนะครับ สวยมากสำหรับผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ